จะไปวัดถ้ำโพธิสัตว์ ทุกครั้งที่เรามา
ไม่มี
ฝนไม่ตกเลย
ฝนไม่ตกไม่มีน้ำ ครั้งนี้ บอกว่าขอมีน้ำเยอะๆโอ้ฝนตกมาก่อนเลย <laughs> ไปกันเลย โอ้น้ำขนาด นอกหนทางยังไหลมาเนาะ ป่าโพธิสัตว์ ไปกันเลย อีกไม่นานก็จะถึงแล้ว โหรถเยอะมากอะ คนเยอะมากแน่นะแน่นอน
ข้างนอกอ่ะ
โห ขึ้นมาแล้ว ข้างในเป็นถ้ำอ่ะทุกคน ตาระวังด้วยลูก นี่โอ้โห คุณโกศล สนุกใหญ่แล้ว ตาไปตะลูดดิ รอแม่ก่อน เด็กๆสนุกใหญ่เลยทุกคน นี่อยู่ที่หนองหินวัดถ้ำโพธิสัตว์ โอ้โห เป็นแถวเป็นแนวเลย ไปแล้วพี่ต้าจะไปแล้วครับ เอาเอา <laughs> เด็กๆสนุกกันใหญ่เลย บรรยากาศในถ้ำ ข้างในไปไหนแล้ว โอ้เด็กๆเข้าไปในถ้ำก็ได้ มีอะไรอยู่ในนั้น มีอะไรอยู่ข้างบน แล้วล่ะ เด็กๆรอดไปดูตรงนี้ทุกคน ครับ ต้า ต้าสนุกไหม อ๋อ น้าป้อมเอากางเกงนะโจมา ฟันค่อยใส่ไป มา ฟาน ฟานกับต้ามาถ่ายรูปดิ เร็วๆ มาตรงนี้หน่อย เอา พนมมือ พนมมือ ต้า ต้า พนม เร็วๆ ทำดีๆ หนึ่ง สอง สาม ไป โอ้โห โห ระวังโดนเพื่อนนะลูก โดนเพื่อนแล้วขอโทษด้วยนะ <laughs> นี่น้อยนี่ก็เล่นกับเขาเว้ย บรรยากาศรอบวัดอะ กลับแล้ว โอ้ ต้นไม้ใหญ่มาก ฟัน
โอ้ ไม่มีไอ้ต้ามันก็ไม่หนุกกันดิ
ร้านค้าทุกคน โอ้ ต้นไม้ใหญ่มาก เห็นแล้ว มาตรงนี้เด็กๆ ก็ยังเล่นกันอยู่เลย